ไป เร็วมาละ ว้าว เห็นไหม ได้การวะ ลาบ้านนี่เขาจะเอิ้นขโมกครับผม สวัสดีครับผม นี่ก็มาทำงานก่อนแล้วครับ เลี้ยงแกะครับผม มาครับ ลูกน้องครับ ไอ้ตัด ไอ้กู้ หมาพันธุ์นี้ฮู้จักความนะครับ นี่ตัด ผมจะบอกเขาไปไล่ต้อนแกะนะครับ เทิงๆ นะ ตัด ตัด เบิ่งนะครับ ไป เร็วมาละ ว้าว เห็นไหม ได้การวะ นั่นละ ต้อนลงมา นั่นละ นั่นละ ตัวนี้บ่เก่งปานใดครับ สู้ตัวนั้นบ่ได้ ตัวนั้นเก่ง นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม อันนี้ก็ลาแล้วครับ ลาบ้านนี่เขาจะเอิ้นขโมกครับผม แกะนี่เขาจะเอิ้นคาวาซิม หรือกิบซาก็ได้ครับ หมานี่เขาจะเอิ้นเกเล็บ ตัด ดาวินดู มานี่เร็ว มานี่โกะ นั่งลง นั่งลง วันแหละวันไหนครับ รายการ ตัดมานี่ เร็ว มานี่ นั่งลงโกะ เก็บตบ เก่งมากลูกพ่อ ขี้อ้อเทาะขนาดได้ครับ มื้อเช้าอากาศดีอยู่ครับ มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนครับผม เบิ่งรถนะ เบิ่งรถนะ ขี้เมียง ไอ้โก้ ไอ้โก้มานี่นะ ย่านแต่เขาได้ลื่น <laughs> หมาพันธุ์เบอร์ดี้ เบอร์เดอร์ เบอร์เดอร์คอลลี่เด้อครับผม สายพันธุ์ นี่ครับ หญ้าก็มีกินอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย อย่าเฟียเถาะ นี่ครับ หญ้าก็หลายอยู่ครับผม แต่ว่ามันก็บ่เขียวครับ ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ตกแต่มื้อก่อนนี่พอบ่เปียกย้อนดอก ก็สิแห้งๆ นี่แหละครับผม นี่นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง ขอให้เป็นกำลังใจนะครับผม ส่วนมากคลิปนี้ก็คนละไลค์คนละแชร์ก็พอละครับผม ผมครับ บ๊ายบาย ไอ้โก้ ไอ้โก้